เราออกอยู่ได้
อ๋อโอเคโอ้ยเสียงสะท้อน
ผมจะต้องออกเพราะถ้าไม่งั้นมันจะมีคนสู้ผมทำไม
อ๋อ
รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมไปสร้างให้
อ่ะครับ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 รู้แล้วครับ
รอบสุดท้ายนะ ตัวน้ำมันติดนักตลอด เข้าไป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 ชนมาชน
โอ้ยพี่เข้าไม่ได้
พี่บานเข้าไป
โอ้ยพี่เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้จริงๆนะ
ออกมาเข้ามาซะเอง
อ้าวอันนี้พี่ก็เข้าไม่ได้อะไรวะจะบ้าชีวิตนี้ ไอ้พี่เข้าไม่ได้อ่ะเห็นไหมพี่เข้าไม่ได้
พี่บิวเข้ามาแล้ว
พี่ต้องออกแล้วเข้าใหม่ปะแป๊บนึงนะพี่ขอออกแล้วเข้าใหม่ก่อน
ไม่ต้อง โอ้โหมีคนเข้ามา พี่บิวอันนั้นแสดงว่าบั๊กแต่จริงๆพี่บิวอยู่ข้างในแล้ว
อ้าว
พี่บิวมาแล้ว
พี่ไม่รู้
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวสร้างให้รอบสุดท้ายแบบนี้เนาะเออเอาไงเอาปกตินะ สั่ง ขอไป easy แทนได้ไหมเนี่ยฝันร้ายอ่ะน่าจะต้องเขาเรียกว่าไงนะน้อยชนะหนึ่งรอบ น้องบานน้องบานอย่าเพิ่งซื้ออะไรนะน้องบานจะต้องซื้อสิ่งที่เรียกว่า พี่บิวซื้อ
หืมซื้ออะไร
ได้ซื้อ
ซื้อขนม
แล้วก็
แล้วพี่ซื้ออะไร
เดี๋ยวข้าบอกเอาทองมากๆนะว่าจะเอาทองไปยัดใส่กระเป๋ามาแล้วมันก็จะใส่แล้วมันก็เก็บตังค์แล้วมันก็จะเอาไป ไม่ขายให้ ได้เหรอพี่บิว โอ้โอ้น้ำมันปีนขึ้นไปข้างบน
พี่ต้องซื้ออะไรอ่ะ
โอ๊ยน้ำมันลงไม่ได้น้ำมันพี่ก็ซื้อถ่านสิ
หาอะไรนะ
พี่ต้องซื้อถ่านไม่งั้นลงไปขยับไม่ได้
แล้วอันไหนคือถ่าน
ผ่านร้านนู้น
พี่ขอโทษ
ร้านที่มันมีอ่ะ โอ้ยโอ้ย ไม่สามารถหมุนได้ใช่ไง ดีดูดูดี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 หยุดหมุนเลย พี่บิวที่ผมซื้อปืนเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยถูกไหมพี่บิว
ครับครับครับใช่แล้ว
พี่บิวผมสามารถหมุนได้ด้วยอยู่นี่ พี่บิวถ่านอยู่ไหนอะ ตรงเท้าก่อน ไม่ของพี่บิว
เออเดี๋ยวเอามาให้
ถ่านพี่บิวอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่พี่บิวเริ่มเล่นเป็นแล้วใช่ไหม
นี่
ใช่
แหละมั้ง พี่ก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่อะนะ
อันที่สองประหยัดไป แล้วนะพี่บิว
จ้ะจ้ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่านมันตกเอ้ย เออ
ไปเก็บแล้วกดเชื่อมพี่บิว พี่บิวบายบายทิ้งพี่บิวแล้ว
จะว่า เอออย่านะหยุด หยุดเถิดปรเมศหยุดเถิด
เชื่อไหมยาย
อ่ะพี่ใส่ไปละ
ไม่ทำ
เออ
นี่หน่อยถ้าผมถือว่าสิ่งที่ไม่รู้ที่จะมีประมาณไหน
ทะเลาะกันตลอดทะเลาะกันตลอด
ไม่มี ไม่มี จ๊อบ พี่ผมยืนอยู่ตรงนั้นเลยว่าจะตามมา
เออ
หรือว่าที่
ก็ได้พี่อยากช่วยนิดนึง
ไม่ได้ยิง เหรอเขาไม่ถือปืนนะบอล มันไม่ลงมา มันไม่ตายเหรอนะบอลเอาไป
นะพี่โอ
เอาไม่มี พี่เกาะแล้ว กระสุนปืนใหญ่อุ้ยปืนเล็กนั่นขอนะกระสุนปืนเล็กอะ ว่าจะเก็บไปเลยพี่บิวอันนั้นคือกระสุนปืนใหญ่พี่บิวเก็บไปเลย
จ้ะ
ตอนนี้มันน่าจะขึ้นรถไฟได้
เกมสมัยใหม่นี่ภาคไทย
น้ำบ้านดูน้ำบ้านพี่ขอดูหน้าจอถ้าตอนนี้เป็นยังไงดูตรงไหน
ตอนเกมเป็นภาษาไทยนะภาคไทยในเกม
ตรงไหน
มันเป็นเกมญี่ปุ่นนะ
มันต้องดูที่ว่าคนเล่นเยอะไหมถ้าคนเล่นเยอะมันก็
ติดตั้งที่เกาะไป
ตัว
คุ้มกับที่จะจะซื้อแบบ
ตัวเป็นเกมฟอร์มยักษ์ของไอ้นี่เลย
คนมา ก็นั่นไงก็ถึงบอกมันคุ้มไหมไง
พี่บิวพี่บิวมีเก้าอี้แล้ว
ซีโน
ถ้าคุ้มกับการที่แบบ
อีกแล้วเหรอ
แต่เขาบอกช่วงแรกๆ
คราว
อีกแล้วเหรอ
มันโคตร
ที่แล้วพี่บิวอะนั่งอยู่บนเก้าอี้
กว่า
เจอ
ใช่
จะรู้เรื่อง
หมู่บ้านซอมบี้แถวเนี้ยพี่บิวพาพี่บิวนั่งเลย
จำได้
ไป
อ่ะนั่ง
แต่ปืนน้องพาไม่ใช่นัดเดียวนะช่างมัน แล้วแกทำยังไงให้มันเหลือนัดเดียว เดี๋ยวมา
สรุปมาแบบนี้คือ
จะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่ผม
ผลตรวจไอ้เหล็กเส้นออกมาแล้ว
สองนี่นี่ตกรถตกรถตกรถ
อ่า อ่า
ตกรถตกรถ
เอ้ย
มีคุกกี้ค่ะ
เด็กปานหยุดก่อน
นั่นแหละก็ใช่ไงมีไม้สองอันนี้ไม่เอาบิวอย่าเดินพี่บิวอย่าเดิน
เด็ก
อันนั้นบ้านเก่าบ้าน
ทำไม
มันคือบ้านหลังเก่าพี่บิว
ฮะ
พี่บิวพี่บิวระวังไว้นะอย่าเพิ่งถ้ามีซอมบี้ตัวไหนมานะพี่บิวต้องเอามาเอาพวกเนี่ยฟาดหัว
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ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 โอเคจ้ะ
ถ้ามันไม่ล้มฟาดหัวตัวเองก่อนค่อยฟาดมัน
ฮะทำไมต้องฟาดหัวตัวเอง
ทำไม
มีให้ครบเครื่องเลย มันก็ไม่ได้ที่มันจะได้เลย
ที่ไปก่อนใคร
ปีหน้าเลยที่ทำของฟังเลย
นี่บ้านแล้ว ธรรมดาบ้านธรรมดาบ้านธรรมดาคลาสสิก
ก็นั่นแหละ ต้องวางแผน
อยากเจอบ้านหมอมากเลย
ปีหน้าเลยอีกคนเล็กหน่อย
ไม่ได้ห้ามออกออกคนละกี่ เฮ้ยทำไมซอมบี้ถือได้ทำไม
โหดร้ายมาก
จะตาย
พี่เกือบตายพี่ไม่มีผ้าพันแผล
โอ้ พี่บิวโอ้โอ้จะตายจะตายเราควรเริ่มเกมใหม่จริงไหมพี่บิวพี่บิวฆ่าตัวตายเลยพี่บิวฆ่าตัวตายเลย
ใช่ อ่ะฮะ
ออกออกออกเลยออก
ออกออกไป
โดนตกหัวตายพี่บิวออกเกมเล่นเกมดีกว่าไม่น่ากลัวมากเลย
จ้ะจ้ะ
เล่นเกมเดเรียวตาที่สองเฮ้ยโปรดมี